คุณบีเป็นผู้ที่มีปัญหาภูมิแพ้หอบหืดลิ์สีดวงทวารปวดข้อกระดูกสะโพกกระเพาะผมว่าอยู่ยากเลยนะฮะทำไมโรคเยอะจังเลยฮะคุณบีคือคือเริ่มต้นเนี่ยตัวเองบีบีเริ่มต้นจากการเป็นหอบหืดก่อน,นเป็นหอบหือดอันนี้เป็นตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยบีก็คือทานยามาตลอดอพอทานยาไปสักระยะนึงรู้สึก ลำไส้ท้องเริ่มปั่นป่วนค่ะแล้วก็พอเริ่มโตมาค,คือใช้การออกกำลังกายช่วยนะคะคการหอบอ,อาการหอบผือก็ดีขึ้นแต่ว่าพอเริ่มทำงานก็มีอาการเริ่มปวดตามกล้ามเนื้อปวดหลังปวดข้อ,ข,อ,ข,อข้อต่อสะโพกะคะ่ะแล้วก็เลยไปพบแพทย์ หลายสาขามากทั้งทั้งคุณหมอแผนปัจจุบันแพทย์ทางเลือกฝังเข็มจัดกระดูกนวดนวดทานยาทุกอย่างทุกศาสตร์ว่า้นทุกศาสตร์ที่เขามีกันครับทําทุกอาทิตย์ทุกวันค่ะไม่ก็อาการไม่ได้ดีขึ้นเลยทําให้เราเกิดอาการเครียดตามมาค่ะแล้วก็ทีนี้ก็นอนไม่หลับปวดศีรษะเรื้อรังก็จนทานยาคือพารานี่เป็นขนมอะค่ะ พาลานี่ทานเป็นขนมเลยโอ้โหเนี่ยยาพิษเลยตัวดีเลยนะฮะแล้วมาเริ่มรู้จักกับบิมได้ยังไงครับเป็นลูกน้องของเราเองเขาแนะนำตอนแรกเขาเริ่มต้นจะแนะนําเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องลดน้ําหนักเพื่อจะไปใช้ในสปาแต่ว่าอตอนแรกก็ดูเฉยๆะคะ่ะแต่พอได้ศึกษาอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของอการบิม,มก็เลยสงสัยว่าคืออะไรแล้วก็เช็คข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต Amazing ค่ะคือเรารู้สึกเซอร์ไพรส์กับอาการเรามากว่าเราเอ๊ะสิ่งที่เคยจากที่นอนไม่หลับนะคะหลับสนิทแบบฝันดีด้วยค่ะสุดท้ายก็ลองลองทานนี่นี่บินมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้สองเดือนค่ะสองเดือนค่ะสิ่งที่เห็นผลตามมาในในในส่วนตัวของคุณบีคือหลับลึกหลับลึกขึ้นแล้วก็ เรื่องของอาการปวดศีรษะหายไปเลยหายปวดศีรษะค่ะซึ่งทุกทีจะต้องปวดทุกวันค่ะเหมือนเป็นเพื่อนมาคอยทักทุกวันแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายไปเลยหายปวดศีรษะค่ะ uh huh. แล้วกอ็อย่างช่วงอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะครเราจะรู้สึกแน่นหน้าอก,อกเพราะเป็นภูมิแพ้ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าคือคือช่วงหลังนอกจากการเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจนะคะเริ่มเป็นภูมิแพ้ทางผิวด้วยคือถ้าเกิดเจอ เจอฝุ่นหรืออะไรที่พี่ผิดปกติหรือว่าแม้กระทั่งในสปาเองที่ผ้าที่บางทีเราพวกน้ํายาน้ํายาซักผ้าก็ตัวจะขึ้นเป็นแผ่นที่เลยค่ะโอ้ถ้าถ้าซักไม่สะอาดล้างไม่สะอาดก็จะแพ้ตอนหลังนี้ขึ้นมีบ้างแต่ว่าถือว่าหายไปประมาณ90%้าอร์หายไปเยอะเลยอาการแพ้ทางผิวเนี่ยกระดูกแล้วครับกระดูกก็ ที่ททปวด<อ>หลังเนี่ย<อ>ไม่ปวดเลยแล้วก็ตรงข้อต่อเนี่ยไม่ปวดเลยไม่ปวดเลยค่ะไม่ปวดเลยณนะนะปัจจุบันนี้ก็ทุกอย่างคือแฮปปี้มากๆ